เจนเลยพี่พูดแบบย้ำ
ย้ำเลย
เลขเลี้ยวเลขเลี้ยวเลขเลี้ยว
เลขเลี้ยวเลขเลี้ยว
ครับ
เลขเลี้ยวก็คือ ครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาค เพจอีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาควันนี้นะครับ FC นะครับเรามาตามความฝันพี่ทัศน์เมื่อคืนนี้พี่ทัศน์เล่าความฝันให้ฟังนะครับบอกว่า ฝันเห็นคนมาบอกเลขนะครับบอกเลขอะไรยังไงเดี๋ยวเราต้องไปตามไปฟังกับพี่ทัศน์โดยตรงครับงั้นเราก็ไม่รู้ว่าฝัน ว่ามีคนบอกเลขนะ บอกเลขเลยนะครับแปลกนะครับ ฝันไม่คนบอกเลขโอ้ ฝัน เมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับเอ็นมาก็ฝนตกหนักอย่างแรงนะครับตอนนี้ฝนก็เริ่มหยุดแล้วนะครับเวลา อยู่หน้ากองไฟก็เลยกระท่อมกับสินไฟหลวงปู่นะครับ พี่ทัศน์สวัสดีครับทำอะไรเนาะนี่เนาะ
ครับสวัสดีครับพี่
ทำอะไรเนาะ
โอ้จะคุยเพลิง
จะกุยเพลิง
ครับ
ต่อไฟหลวงปู่โอ้ควันกำลังขึ้นพอดีเลย เดี๋ยวเรามาสวัสดีพี่ทัศน์ โอ้เมื่อกี้ฝนตกเนาะโลลื่นนะ
โอ้ระวังลื่นนะพี่
ระวังลื่นล้มนะครับ อายุมากแล้วลื่นไม่ได้นะครับ
โอ้ถ้าลื่นไปเดี๋ยวเอามาพรึดเลย
อันตราย เดี๋ยว ดูสังเกตดูที่กางเกงนะครับจะมีเลขรออยู่นะครับจะไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไหน โอ้นี่บอก โอ้
เดี๋ยวเรามาสวัสดีพี่ทัศน์อีกนิดนึงอุ้ย เตะขากล้องอีก นะครับจะไปสวัสดีให้เห็นหน้าเห็นตา จุงกะสวัสดีครับพี่ทัศน์สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมสวัสดีครับจุงกะ
สวัสดีคุณผู้ชม
สวัสดี FC ที่ดูชม
อยากจะมานี่นิดนึงเผื่อกล้องไม่ชัดแค่มานี่
ครับ เจ็บไหม
เมื่อน่าจะชัดอยู่ FC ชัดไหมครับ เมื่อ สักครู่นี้พี่ทัศน์คุยให้ฟังบอกว่าฝันมันมีคนบอกเลขด้วยใช่ไหมฝันนะครับเราก็เลยมาตามทันทีเดี๋ยวไม่ทันต้องรีบปล่อยคลิปให้เร็วเดี๋ยวไม่ทัน
ครับ ครับ บอกเลย ท่านจะบอกในความฝันเลย
เชื่ออะไรมีคน
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวนี่แหละ นี่ ครับ
เลี้ยววะ
ครับ เสียงเหมือนพ่อ ที่เสียชีวิตไปแล้ว
โอ้
เสียงชัดเจนเมื่อคืน
เสียงชัดเจนเลย
ครับก่อนที่จะได้ยินเสียงเมื่อวาน
ครับผม
ประมาณ4 ทุ่มผมมาจุด4 ทุ่ม 5 ทุ่มประมาณนี้แหละ
ครับผม
มาจุดธูป ถวายหลวงปู่บอกหลวงปู่ลูกหลานส่งลูกชายไปกรุงเทพไป ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย
ครับผม
แล้วก็มาขอหลวงปู่ หลวงปู่ บอกโชคบอกลาภให้น้อยวันพุธวันศุกร์ในเลขลาวเพื่อเขาจะได้ต่อทุนคือมันพลาด เลขไทยมาแล้วเนาะ
ครับผม
12พุทโธ12พุทโธออก13พุทโธ ก็เลยอยากแก้ตัว เลขลาวก็เมื่อคืนก็เข้า39เฮ้ย37แล้วก็เลขที่เราจุดธูปตรงศาลก็89นั้นก็เข้าบนล่างเลย
ครับผม
พอดีพี่ขุมทรัพย์ก็ลงไม่ทัน
ครับเมื่อวานนี้เป็นการ ไม่ได้ไลฟ์สดนะพอดีคลิปเยอะเลยลงมาเช้านะครับ ก็เพิ่งลงครับ นะครับ
ตายเต็มลือเลย แล้วที่
ครับผมแล้วก็ เป็นการฝันเนาะยังว่า
ครับ
แล้ว ฝันว่าเสียงบอกเลขบอกยังไงพี่ทัศน์อ่ะเล่าให้ฟังยังไง
อ๋อเสียงที่ผมเนาะ
ครับ
ผม จุดธูปเสร็จปุ๊บผมก็ไปขึ้นนอน แล้วก็ แน่นอนลืมครับขึ้นไปนอน จุดธูปเสร็จขึ้นไปนอน นอนก็หลับประมาณ6 ทุ่มหรือประมาณนั่นแหละ ก็ได้ยินเสียงมา
ครับผม
ชัดเจนเลยพี่พูดแบบย้ำ
ย้ำเลย
เล็กเลี้ยวเล็กเลี้ยวเล็กเลี้ยว
เลขเลี้ยวเลขเลี้ยว
ครับ
เลขเลี้ยวก็คือ
เลขลาว
หวยลาวหวยลาวหวยลาวเป็นภาษาเขมร
ครับ เป็นภาษาเขมรเลี้ยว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 105 106ครับ
เลขเลี้ยว เลี้ยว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 ไม่ใช่เลี้ยวซ้ายเลยขวาโอ้เลขเลี้ยวเลขเลี้ยว
ครับ ล้าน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 นั่นแหละหรือรวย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 105
ลาว
106 105 106 3 ครั้ง
105 006
ครับ
ย้ำตรงนี้เลยป่ะ
ย้ำแบบนี้เลย
105 106
ครับ105 106เลี้ยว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 105 106ตะเมอเด้อ
ให้ไปดูอีก
ครับ ผมก็ ปรือปือตื่นมาจับปากกาเขียนไว้ในกระดาษอยู่ข้างบนเลยกระดาษเล็ก105 106ถ้าไม่เขียนจำไม่ได้
ครับไม่เขียนจำไม่ได้
ครับก็ แค่นั้นทีนี้ผมสะดุ้งตื่นเสียงมันคนไปตะคอกบอก
ใส่เลย
ครับเลี้ยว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 105 106 105 106 105 106เอา เสียงใครเนาะ
ครับ
เลยลุกมา ลงมา ดูกองไฟ แล้วก็บอกหลวงปู่ถ้าเลขนี้ผมขอบอกเป็นเลขลาวดีกว่า ผมว่าอย่างนี้
ก็ว่าเลี้ยว ก็เลี้ยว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 เนาะ
ครับเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวก็คือเลขลาว
ครับ ครับเดี๋ยวเราไปเอา FC เดี๋ยวพี่ทัศน์เอากล่องใกล้ๆนะครับเดี๋ยวจะโชว์เลขนะครับอ่ะ ฝันแบบนี้ฝันแปลกมากเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว อ่ะฝันเลี้ยวเราจะรู้ว่าเลขเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวตัวไหนคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวจอใกล้ๆ
ก็เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือลาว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 ท่านน่าจะให้บอกเลขลาวเพราะผม
ลาวลาวลาว
จุดธูปอธิษฐานบอกว่าหลวงปู่ขอโชคขอลาภให้ FC หน่อย
ครับ
เพราะช่วง วันหวยออกวันนั้นหลวงปู่บอกให้21เนาะ21พุทโธ21พุทโธมันเลยไม่เข้าแล้วก็ถวายขันห้าขันแปดคือเราตีไม่ออกเองตีไม่ได้เอง
ครับผม
ก็เลยขอลาวันจันทร์วันพุธวันพฤหัสแต่เมื่อคืนก็คือถูก ครับจุดธูปเสียงทายถูกแล้วก็เลขพญาบึ้งถูก ครับก็เลย เอาตัวนี้มาให้ลงวันพุธวันศุกร์ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว105 106เลี้ยวเลี้ยว105 106 3 ครั้ง
3 ครั้งหนึ่ง
ครับอันนี้เขาโชว์ตัวเลขนะพี่
โชว์เลยครับผมอ่ะ FC นะครับมาแล้วนะครับนี่
แต่ผมไม่ได้เขียนวันที่เด้อ
ไม่เป็นไรก็อันนี้วันที่
ครับ วันนี้วันที่9เดือน
105 106 105 1
9 ครับวันที่ 9เดือน9ก็คือวันดีวันฤกษ์งามยามดี ครับ
105 106อันนี้ไปเที่ยวลาวก่อน
ครับ คือเลี้ยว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 105 106 105 106 105 106เสียงแบบตะคอกเลย
อ๋อ หนึ่ง
ตบมือเด้อ105 106 105 106เลี้ยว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 คือจะพูดอย่างนี้
ย้ำแล้วย้ำอีก
ครับ ครับแต่อันนี้ถูกไม่ถูกไม่รู้ด้วยตามความฝัน
เป็นแนวทางนะครับ
ครับเป็นแนวทางไม่ใช่ว่าผม ฝันเห็นอย่างนั้นก็ไปบุก
อันนี้ ปล่อยเลขความฝันนะครับ
ครับ
เลขพญาบึ้งไม่เกี่ยวนะครับอันนี้พิทัศน์
ครับพญาบึ้งไม่เกี่ยว
จะเป็นเลขที่ค่อนข้างที่ฝันคือฝันพญาบึ้งคือพญาบึ้งเราจะแยกกันนะครับ
ครับ ครับ อันนี้จะเป็นเสียงที่บอกว่าเลี้ยวก็คือเลขลาว
เลขพิทัศน์ เลขพิทัศน์เลยนี่โดยตรง
ครับแต่ถ้าเป็นเสียงเลขไทยก็จะมีอย่างหนึ่งว่าออกคลิปไปแล้ว
ครับผม
อันนี้ก็คือเลขนี้เลขออกคลิปไปแล้ว9 4 7ตักน้ำ47ครุ
วันนี้คือตรงงวดที่เราปล่อยเลยใช่ไหมนี่
เดินรอบ 9รอบ ครับ ที่เราปล่อยแล้วเนี่ย
อ๋อ
240ก็ไปลาวแล้วนี่ก็ไปลาวแล้ว ยัง27 อายุลูกสาว27ปี
อย่าง 27 โอ้อันนี้ฝันที่ปล่อยต่องวดเลยนะครับ
ครับปล่อยต่องวดเลย
แอดมาถ่ายทำรอบหนึ่งนะครับมาต่องวด
ครับ แล้วก็วงกลมไว้อย่างเรียบร้อย
คือเลขยังเหมือนเดิมเนาะ
ครับ
ยังไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนครับ
รอดูโค้งท้ายรอบหนึ่งถ้ามีเปลี่ยน
ครับถ้ามีเปลี่ยนก็รอดูอีกทีหนึ่งอันนี้ก็คือผมเขาบอกว่าลาวลาวลาวคือเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวอันนี้ไม่ได้ลบหลู่ดูถูกเด้อคือตามความฝัน
เลี้ยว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 นะครับ
เลี้ยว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 3 ครั้ง
เลี้ยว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 
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเสียงดัง
105 106 105 106 105 106
เป็นเสียงผู้ชายบ่
ผู้ชายเสียงพอเหมือนพอเลยชัดเจนเลย
เหมือนพ่ออ๋อ
ครับ แต่ ในความฝันผมไม่ได้ลงมาตรงนี้ไม่ได้ก็คืออยู่ในที่นอนแต่เสียงเหมือนเสียงมาบอกมาตะโกนบอกจนตกใจ แล้วก็ลุกขึ้นมา
ครับ
น่าจะประมาณ6 ทุ่มเมื่อคืน6 ทุ่มกว่า
ก็น่าจะท่านจะให้เลขไปเที่ยวลาวก่อน
ครับ ครับแต่ผมขึ้นนอนประมาณ 4-5 ทุ่ม
ครับ
ขึ้นนอนแล้วมาไหว้หลวงปู่ประมาณ4 ทุ่มกว่าเกือบ5 ทุ่มเลยไหว้เสร็จก็ขึ้นนอนก็สเลดนั่นแหละเขาเรียกว่า จะหลับจะตื่นมันอยู่ช่วงนั้นพอดี
ครับเมื่อคืนนี้เป็นวันครบรอบละสังขารหลวงปู่ด้วยเนาะ
ครับ วันครบรอบด้วยพี่ผมเลย มา ขอตั้งจิตอธิษฐานขอ โชคขอลาภขอหลวงปู่ขอบารมีหลวงปู่สิ่งที่ลูกหลานบอกโชคบอกลาภไปก็คือผมจะบอกไปตลอดเนาะ จนเสียงไม่มีครับ
ครับเมื่อกี้นี้นะครับหลวงปู่อยากให้มาดูว่าให้ไทยทำวันนี้ไลฟ์สดทางเพจ
ครับ
ขุมทรัพย์พญานาคท่านอยากให้ดูว่าการที่เราทำศาลากสิณไฟนี้ประโยชน์
อย่างไร
เป็นยังไง
ครับ
ฝนตกอย่างหนักเนาะเมื่อกี้นี้นะ
ครับตกอย่างหนักพี่วันนี้
แต่ก็ไม่โดนไฟหลวงปู่เลย
ครับ
ไม่โดนใช่ไหมพี่ไม่มีโดนเลย
ครับ ไม่มีโดนพี่ไม่มีรั่วไม่มีอะไร คือถ้า แต่ก่อน ยังไม่มีหลังคาฝนตก พี่ขุมทรัพย์อยู่ด้วยเห็นผมวิ่งมาแล้วตากฝนผมก็ต้องวิ่งมาก่อน วิ่งมาแล้วเอาสังกะสีแผ่นเดียว
ยังอยู่แผ่นเดียวนั้น
ยังอยู่ครับผมไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้งเลยใช่ไหม
ยังอยู่ครับ
ครับ
แล้วก็ไม้ที่ผมหนุนไว้ก็คือตัวนี้
ก็ยังอยู่ จะอยู่ข้างในเลย
ยังอยู่ก็จะใส่เพิงแบบนี้ ใส่สังกะสีแบบนี้ตัวอย่างอันนี้ตัวอย่างใส่แบบนี้
ครับอันนี้ ครับที่เราใช้มาตลอด
ครับใช้มาตลอดแล้วก็ผมจะเอาตัวนี้ดันฟืนก่อไฟต่อไป
ไปเป็นที่ดันฟืน
ครับคือไม่ให้เข้า
ไม่ใช่คุยจากจบไปแล้วไม่ใช่จะหายไม่หายเลย FC อย่าเอาไปเด้อ เป็นของขลังหลวงปู่ เดี๋ยวเป็นของศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ว่ามีคนแอบไปนะ
โอ้ไอ อ่ะ
ของหลวงปู่ไปไม่ได้เดี๋ยว
คือบางคนเขาถามมาหลายคน ทำไมไม่ให้เข้าก่อกองไฟ คือมันเป็นอย่างนี้แต่ก่อนก็จะมีเฉพาะ อย่างนี้บางคนก็ลอดบ้างบางคนก็ข้ามบ้าง แต่เขายังไม่รู้ว่าจุดตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ยังไง
ครับ
ครับ
เราไปฟังนิดหนึ่งเพื่อน
ครับ ตรงนี้ หลวงปู่อยู่บนกระท่อม2 ครั้งอยู่ตรงนี้5 ครั้ง
อืม
ครับหุงข้าว ก่อไฟ ผิงไฟ หลวงปู่ก็จะลงมาตรงนี้ตลอด
ครับ
ขึ้นบนกระท่อมก็แค่ขึ้นไปช่วงฉันข้าวแล้วก็นอน คือภาษาพระเขาเรียกยังไง เดจิทายังนะ
ครับ
ครับ
จำวัดหรือบรรทม
กลางคืนครับใช่ใช่จำวัดขึ้นจำวัด พอกลางคืนท่านนอนไม่หลับ ก็ต้องลงมาก่อไฟ
ก่อไฟ
ครับ ที่ผมต้องการทำคือผมตั้งใจมาก็หลายปีแล้วแต่ยังไม่มีประตูปัจจัยทาง
ยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลา
ครับ
พอถึงเวลาทำเสร็จปุ๊บผมภูมิใจเลยผมจะปิดไว้หมดเลยไม่ให้เข้า
ทำไมไม่ให้เข้าเพราะว่าตรงนั้นมวลสารที่
มวลสารต่างๆอยู่ในนี้หมดพี่
เราไปเหยียบไม่ได้คือ
ครับไม่อยากให้เหยียบไม่อยากให้ย่ำไม่อยากให้ใคร
เป้าหมายคือไม่อยากให้ไปเหยียบ
ลบหลู่ดูถูก
และมวลสารที่จุดเด่นมาชัดเจนที่ขลังและศักดิ์สิทธิ์จริงๆก็คือมวลสารที่ทำคุณเพนหลวงปู่สวงตอนนี้ก็ยังเหลือของทิศพันธ์น่าจะเหลืออยู่
ครับ ครับ ครับ
10-20 องค์หมอที่เอามาทำ
ครับอันนี้ก็ถ้า
ถนนกับ
FC ท่านใด
ครับผม
เนาะอยากช่วยกระท่อมรักสังขารเพราะช่วงนี้ตะเข็บชายแดน ไม่สงบ FC ก็ไม่กล้าเข้ามา
ครับผม
มาก็ส่วนน้อย เงินที่ผมจะซื้อธูปก็ไม่มี จะซื้อเทียนก็ไม่มีจะซื้อน้ำดื่มจะซื้ออะไรต่างๆก็อาศัยบารมีหลวงปู่บางทีค่าน้ำค่าไฟก็มา ครับ ทางการเขาก็ไม่ได้ กำหนดว่าวันนี้ไม่ต้องใช้ค่าไฟวันนั้นไม่ต้องใช้ค่าน้ำคือต้องใช้ตลอด
ครับพอดีคนไม่
แล้วก็ฟืนก่อไฟผมต้องก่อตลอดอันนี้สำคัญที่สุด ครับเทียนธูปเทียนมีคนส่งมาบ้าง แต่ฟืนก่อไฟไม่มีใครส่งมา ต้องซื้ออย่างเดียว
บูชาอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ฉะนั้นก็มี ที่เหลืออยู่ที่จากตรงนี้มวลสารก็อาจจะ FC ท่านใดอยากได้ก็
ครับก็ติดต่อพี่ขุมทรัพย์ได้เลย
ครับ
ครับ
เหรียญจะได้ให้หมดจะได้เอามาถวาย
ครับ
หลวงปู่ให้
ครับก็จะได้ซื้อฟืนซื้อไฟซื้ออะไรต่างๆมาถวายปู่เพราะฟืนไฟนี่ต้องจุดตลอด
ครับ
ไม่ให้ดับแม้แต่นิดเดียว
ครับ ย้ำว่ามวลสารที่ได้ไปคือได้จากตรงนี้เลยเนาะ
ครับ
ขุดเจอ
ผมเป็นคนขุดเอง
ขุดแล้วเจอบอกพี่
ผมเป็นคนเอาเอง ตอนแรกก็จะโกยๆว่าเอาขี้เถ้าไปทำเป็นมวลสาร พอดีผมก็ จับไปมันแข็งๆ
อ๋อ
แล้วก็เอาเสียมงัดปุ๊บ ประมาณนี้พี่ ประมาณสัก2
ก็
กิโลประมาณนั้นแหละ
อ๋อ
ครับแล้วก็ใส่พานถวายหลวงปู่ข้างบน ข้างบนปุ๊บคนที่เอาไปปุ๊บไปทางอุบลจะไปกาฬสินธุ์หรืออะไรนี่แหละหลงทาง
ต้องมาบอกพี่ทัศน์
ต้องมาบอกว่าพี่ผมหลงทางบอกหลวงปู่ให้ด้วย
ถูก
ผมบอกว่าสิ่งที่เราเอาไปทำเป็นมวลสารในครั้งที่สุดทำไมต้องทำให้เราหลงทางเพราะปกติท่านจะให้ไปทางนี้
ครับ
แต่เราอยากไปทางโน้น ก็เลยหลงทางต้องโทรมาถาม
แสดงว่า
ครับก็เลยได้สร้างเหรียญรุ่นขุนแผนมา
ขุนแผนเหรียญรุ่นนี้ก็จะหมดแล้ว
ครับ ครับก็จะหมดแล้ว
หมดแล้วหมดเลยครับ
เหลือไม่เยอะ
เป็นรุ่นแรกของลุงกระท่อมเลยใช่ไหมขุนแผน
ครับขุนแผนรุ่นแรกของกระท่อม
ปกติไม่เคยมีนะ
ไม่มีพี่ไม่มี
ครับ
ครับ คือที่ผมอยากโฆษณานี้ก็คือบางทีปัจจุปัจจัยมันหายาก
ก็
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีใครเข้ามาทำบุญ อีกอย่างหนึ่งบางคนก็มาถามว่ามีพระไหม คือถ้าเรามาทำบุญตรงนี้ เราทำบุญกับหลวงปู่ หลวงปู่เห็นเราเห็น
ครับผม
เราทำเท่าไหร่หลวงปู่เห็นเราทำเท่าไหร่อธิษฐานเท่าไหร่หลวงปู่ก็ให้พรท่านเท่านั้นผมไม่รู้ว่าเขาทำเท่าไหร่ คือผมจะไม่มาบอกว่าพี่ต้องไปทำนู่นนี่นั่นไม่คือเรามาไหว้หลวงปู่ปกติมาไหว้หลวงปู่นี่ก็ตามธรรมชาติของเราถ้าไปฝั่งโน้นก็คือบูชาขันห้าขันแปด ครับแต่ถ้าไม่มีปัจจุปัจจัยบูชาเราก็มาทางนี้บาทสองบาทบาทสองอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ครับเราก็หยอดตู้ไป ครับอีกอย่างหนึ่งก็ ถ้าเราตั้งใจมาถวายหลวงปู่แล้วไม่ต้องเอากลับคืนก็ได้อย่างเหมือนน้ำดื่มบางคนยกมาปุ๊บ ถามว่ามีพระไหม ผมบอกว่าพี่ไม่มีหรอกถ้าเราตั้งใจมาถวายหลวงปู่น้ำพี่ก็ถวายข้างบนได้เลย พอดีถ้าพี่ถวายเสร็จผมก็จะลามาพรุ่งนี้ผมก็แกะถวายอีกหนึ่งขวด ผมดื่มบ้างผมถวายหลวงปู่บ้างเพราะผมถวายทุกวัน
มีไหมคนที่เอามาเป็นแพ็คแล้วกลับคืน
มีครับ
ครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่ต้องเอามาถวายดีกว่าเพราะว่าเอาเหมือนมาหลอกหลวงปู่นะครับถวายแล้วก็ต้องเอาไว้นี่แหละครับทุกคนใครจะ
ครับ ครับ เหมือนสังฆทานเหมือนกัน
ครับผมอ๋อ
เอามาแบบตกแต่งเองมาปุ๊บมาถวายหลวงปู่ปุ๊บ ถามว่ามีพระไหม ผมบอกว่าไม่มีพี่ถ้าถวายสังฆทานหลวงปู่ก็ถวายเลย ถ้าเขาทำบุญไม่ต้องถามหาพระ เพราะหลวงปู่มองเราอยู่ ก็บางทีก็มีคนเฝ้าเนาะมีกวาดบางทีก็อาจจะไม่มีแปรงยาสีฟันไม่มีแปรงไม่มียาสีฟันไม่มีสบู่ไม่มีต่างๆคือผมก็บ่นให้ใครฟังไม่ได้
ครับ
พออยู่กับหลวงปู่ถ้าเขาถวายเราก็ได้ใช้ ถ้าเขาถวายเราก็ได้ดื่ม ถ้าเขาถวายเราก็ได้กิน
ครับ
ถ้าเขาเอากลับคืนเราก็ต้องมองตามเขา
อด เอา
อันนี้พูดจริงๆพี่ต่อหน้าหลวงปู่
ครับอ่ะฝากฟังไว้นะ
ครับ
FC ฟังไว้นะครับอ่ะก่อนที่จะจบก็ขอดูเลขอีกรอบหนึ่งนะครับก่อนที่จะ
<laughs> ครับอันนี้
จบนะครับผมสรุป
เมื่อคืนได้ยินเสียงเหมือน เหมือนเสียงตะโกนบอกเหมือนเสียงแบบเสียงดัง
เสียงดัง
ว่าเลี้ยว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 105 106เมื่อเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว105 106 105 106 3 ครั้ง
ครับ
อันนี้ก็ให้ FC พิจารณาลองลาววันพุธวันศุกร์
เป็นแนวทางนะครับ จันทร์พุธศุกร์นะครับ
ครับ
เอาตามสักสาม
มาเอาเฉพาะวันพุธวันศุกร์พี่
รอบ พุธวันศุกร์เนาะ
ครับเพราะจันทร์ผ่านมาแล้วเมื่อคืน
จันทร์หน้า
พรุ่งนี้ ครับพรุ่งนี้จันทร์หน้าพอแล้ว <laughs> น่าจะเอ
น่าจะ6 งวดนี้แล้วเนาะ
าแค่2 งวดพอจันทร์ศุกร์ไอ้พุธศุกร์
จันทร์พุธศุกร์
ครับเพราะอาทิตย์นี้พอ
ครับเอาโอเคครับ
เพราะท่านมาบอกเมื่อคืน
ขอบคุณพี่ทัศน์ครับผมลำลากันไปขอบคุณ
ครับผมอันนี้ก็ขอ
FC ทุกคนครับผม
กล่าวขอบคุณพี่ขุมทรัพย์พญานาคและก็อีสานนิวก็ที่มาถ่ายทำ ที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงก็มาเมื่อวานก็มาวันนี้ก็มาแต่พอดี เมื่อวานลงไม่ทัน ก็ต้องขออภัย FC ด้วยเนาะลงไม่ทันเลขลาวที่ผมจุด ธูปเสี่ยงทายพอดีพี่ก็ ติดขัดหลายอย่างมีธุระทางบ้านก็เลยต้องกลับก่อน
ครับสงสัยปุยข่าวด้วยครับ
ก็เลยลงไม่ทันก็มาลงเมื่อเช้าบางที FC อาจจะดูก็ เลขเข้าแล้วก็
เลข มาลง
โมโหขุมทรัพย์บ้างอันนี้ก็
อภัยด้วยนะครับ
ต้องขออภัยตรงนี้ด้วย
พอต้องไป
ครับแล้วก็เลขลาววันพุธพรุ่งนี้วันศุกร์นี้ก็ผมโชว์แล้วตัวนี้ ครับแล้วก็ขอบคุณ FC ที่ดูชม ทางกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงแล้วก็ที่จริงๆก็คือขอบคุณพี่ขุมทรัพย์พญานาคที่เป็นสะพานบุญที่เป็นสื่อ ในการสื่อสารในการสร้างในการบูรณะต่างๆในการทำบุญในการทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่ การสื่อสารถ้าผมลำพังผมคนเดียวผมก็ไม่รู้จะไปทางไหนว่าไม่รู้จักใคร
ครับ
นอกจากขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็ได้สื่อสารก็มีคน FC ได้รู้จัก
กระท่อมและสังขารเยอะ
ผมมาทางนี้ทางกระท่อมละสังขารอันนี้ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผมขอบคุณ FC ขอให้ร่ำให้รวย
ครับขอบคุณพี่ทัศน์ขอบคุณครับ
คิดสิ่งใดสมคำปรารถนาสาธุ
สาธุสาธุอ่ะลำลากันไปผู้ชมนะครับขอทุกคนทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆขอบคุณครับสวัสดีครับผม ในคล่อง